ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 5 สงครามร้อยแคว้นตอนที่ 161 สายฟ้านั้นฟาดใส่คุกสีดำแบบไม่มียั้งเมื่อพลังงานน่าสะพรึงรั่วไหลออกมาแม้แต่พื้นที่ยังบิดเบี้ยวรอยแตกมากมายปรากฏขึ้นทั่วคุกที่คุมขังเหล่าบรรดาผู้อาวุโสจากยอดสำนัก เมื่อเห็นภาพนั้นเจิงจงก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปพวกเขารู้ว่าพวกยอดสำนักดินแดนตงเฉียนนั้นหนีออกมาได้การจะขังได้อีกครั้งหนึ่งคงไม่ใช่เรื่องง่าย เพิ่มพลังผนึกด้วยพลังทุกหยาดหยดที่พวกเจ้ามี เจิงจงคำรามออกมาขณะเขาดึงพลังงานจากแผ่นผนึกเทวโลกเต็มกำลัง พลังมหาศาลพุ่งพล่านในคุกนั้นเห็นชัดว่าชายชราจากสำนักเต่าและคนที่เหลือกำลังใช้โอกาสนี้โจมตีคุกดังกล่าวนั้นจากภายในและภายนอกและตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าหรือพลังหยวนจากเหล่าบรรดาผู้อาวุโสนั้นก็โจมตีออกมาด้วยความเร็วสูง ไม่คุกกำลังจะแตกแล้วเมื่อเห็นการทำลายล้างที่ไม่สามารถหยุดได้สีหน้าของชายชาราข้างเจิ้งจงก็เปลี่ยนไป ก่อนที่เสียงร้องจะขาดหายม่านตาพวกเขาก็ต้องหดคุกเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆเขาทำได้เพียงแค่ฟังเสียงดังสนั่นนั้น พลังงานน่าสะพรึงขยายออกไปทั่ว สายรุ้งแปดสีพุ่งออกมาจากคุกก่อนกระจายตัว บ้าเอ้ยเมื่อเห็นว่าจอมยุทธจากยอดสำนักเป็นอิสระเจิงจงก็โกรธจัดจนหัวแทบจะไหม้และมองไปทางเฉาอยู่ไร้ประโยชน์เจ้าทำอะไรไม่ได้แม้แต่จะสู้กับสมาชิกรุ่นเยาว์ที่ยังไม่ได้เข้ายอดสำนักเชียวหรือ ใบหน้าเฉาอยู่ทั้งกลุ่มก็เต็มไปด้วยความอัปยศอดสู พวกเขารู้สึกสลดและสำนึกผิดปกติคนพวกนั้นมีฝีมือคนละชั้นกับพวกเขาด้วยซ้ำแต่ไม่มีใครคิดว่าจะมีอัจฉริยะอย่างหลินตงปรากฏตัวชายคนนี้สู้ในรูปแบบท้าทายทุกตรรกะ เช่นการเรียกภัยพิบัติเฟิ่งเหรสามขั้นซ้อนทับกันต่อสู้นอกจากนี้ที่เหลือเชื่อสุดคือเขาสามารถควบคุมภัยพิบัติเฟิ่งเหรให้โจมตีคนอื่นได้ ท่านเจิ้งจงเป็นเพราะไอ้บ้าที่ชื่อหลินตงนั่นมันเรียกภัยพิบัติเฟิ่งเหรสามขั้นซ้อนในคราวเดียวแม้ว่าพี่เฉาจะใช้พลังแผ่นผนึกเทวโลกมาช่วยก็ยังพ่ายแพ้ไอ้บ้านั่น ชางเว่ยอธิบายทุกอย่างให้ฟัง หลินตงงั้นหรือ ดวงตาเจิ้งจงเนี่ยมองไปทางหลินตงด้วยความโมโห ภายใต้แสงสะท้อนนั้น หลินตงรู้สึกถึงความน่ากลัวสะท้อนออกมาหุ่นเงาโลหิตก็ปรากฏตรงหน้าเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงตอนนี้ภัยพิบัติเฟิ่งเหลยนั้นหายไปแล้วเขาสูญเสียไพ่ตายใบสุดท้ายไปแล้วถึงตอนนี้พลังจิตจะถึงเทียนฝูซื่อขั้นสี่แต่เขาดูดีว่าไม่สามารถนำตัวเองไปอยู่ในระดับเดียวกับเจิ้งจงได้อีกฝ่ายนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก ฮ่าฮ่าเจิ้งจงไม่อายหรือที่ข่มขู่เด็กโดยไม่ดูสภาพตัวเองแบบนี้หนังหน้าแก่ๆของเจ้าหนามากใช่ไหม หลินตงกำลังระวังตัวร่างชายชราคนหนึ่งก็แทรกแซงเข้ามา หลินตงมองไปก็เห็นว่าเป็นชายชราจากสำนักเต๋าที่ชื่อว่าหวูเต๋านั่นเองฮ่าฮ่าเจ้าหนุ่มทำดีมากซ้ำยังช่วยเหลือพวกเราได้ถ้าเจ้าเต็มใจก็เข้ามาเป็นศิษย์สายตรงของสำนักขงหว่างของข้าได้ จอมยุทธจากสำนักขงหว่างนั้นพูดขึ้นมา ฝีมือของเจ้าหนุ่มนี่เหมาะแล้วจะเป็นผู้ชนะสงครามร้อยแคว้นครั้งนี้ หญิงวัยกลางคนจากวังเก้าชั้นฟ้าก็เห็นด้วย หลิวธงจากสำนักหยวนเหมิงกับขมวดคิ้ว แล้วเขาก็มองไปยังถินเทียนด้วยความไม่พอใจ เห็นชัดว่าเขารู้สึกผิดหวังในชายหนุ่มคนนี้มากฉินเทียนเห็นแบบนั้นก็ไม่กล้าสบตามือทั้งสองกำกันแน่น คืออูเต๋าหลิวธงยังเร็วเกินไปนักที่พวกเจ้าจะเปรมปรีแม้พวกเจ้าจะหลุดออกมาได้แต่คิดหรือว่าพวกเจ้าจะสู้กับพวกข้าได้ สีหน้าเจิ้งจงนั้นมืดมนและพูดขึ้น ด้วยพลังแผ่นผนึกเทวโลกเจ้าถือว่าทรงพลังไม่น้อยแต่ตราบใดที่พวกข้าไม่ได้ถูกขังไว้ พวกข้าก็ทำลายแผนพวกเจ้าไม่ให้สร้างประตูมิติสำเร็จเมื่อเวลาผ่านไปเรายอดยุทธจากยอดสำนักจากดินแดนตงเฉียนก็จะมาช่วยเหลือตอนนั้นข้าอยากรู้เสียจริงว่าเจ้าจะซ่อนเล่ห์อะไรไว้ได้อีกอูเต๋าเอ่ยขึ้นสีหน้าจงเจิงนั้นเปลี่ยนไป เอาเลยลองดูสิ ทำต่อเสียงตะโกนดังมาจากปากเจิ้งจงทันใดนั้นกลุ่มคนด้านหลังก็เปลี่ยนกระบวนท่ามิติก็สั่นไหว เฉาอยู่ฆ่าทุกคนที่ขัดขวางให้หมดขณะเจิ้งจงเตรียมตัวโจมตีเขาตะโกนสั่งเฉาอยู่ รับทราบเฉาอยู่พยักหน้าจากนั้นหันไปมองหลินตง ตอนนี้ภัยบัติเฟิ่งเหรสลายไปแล้วให้ข้าดูสิว่าเจ้าจะตอบโต้อะไรได้อีกเมื่อเจอสายตาแบบนั้นทางด้านของหลินตงกลับยิ้มคลื่นจิตมหาศาลแผ่ซ่านออกมาความรู้สึกที่ถาโถมมานี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ตอนนี้หลินตงไม่เพียงแต่มีขุมพลังหยวนระดับเนียนผาขั้นสี่แต่ขุมพลังจิตยังก้าวไปถึงระดับเทียนฟูซื่อขั้นสี่พลังทั้งสองอย่างทำให้เขาสามารถต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังเนียนผาขั้นหกได้ ไม่เหมือนก่อนหน้าแล้ว ม่านตาเฉาอยู่นั้นเปลี่ยนไปเมื่อสัมผัสได้ถึงคลื่นจิตทรงพลังขนาดใหญ่จังหวะที่เสี้ยวความจริงนั้นปรากฏออกมา ก่อนหน้านั้นหลินตงอาศัยเร่กลในการต่อสู้กับเขา แต่หลินตงตอนนี้สามารถสู้กับจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นหกได้ตัวต่อตัวแบบสบาย การบรรลุความสำเร็จในด้านพลังจิตและพลังหยดเป็นเครื่องพิสูจน์ของความสามารถเจ้า สงครามร้อยแคว้นแห่งดินแดนตงเฉียนมีคุณค่าแท้จริง แต่แม้ว่าเจ้าจะสู้กับจอมยุทธขุมพลังเนียนผาขั้นหกได้แต่เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกเฉาอยู่กับขัวเราะ หลินตงกลับไม่ได้รบล้างคำพูดเหล่านั้นขุมพลังฉินเทียนก็อยู่ระดับเนียนผาขั้น6เช่นกันแต่เขากลับแพ้ให้กับเชาอยู่เพียงกระบวนท่าเดียวนั่นเป็นเพราะพลังของแผ่นผนึกเทวโลกเหตุผลที่หลินตงต้านการโจมตีก่อนหน้าไว้ได้ก็เป็นเพราะคุณเงาโลหิตทว่าคุณเงาโลหิตนั้น ใกล้จะหมดพลังเต็มทีแล้วใกล้จะพังเต็มทีแล้วชี้แนะด้วยนะหลินตงกลับไม่มีความคิดจะถอยเขาแบมือท้าทายเชาหยูตรงๆไอ้ดื้อด้านเชาหยูนั้นเยือกเย็นเขาหยุดพูดกระบวนท่าในมือเปลี่ยนไปพร้อมกับแสงสีดำผนึกกลายเป็นกระโหลกสีดำล้อมรอบกลุ่มควันเอาไว้ กระโหลกผนึกสวรรค์ เชาหยูสะบัดมือส่งกระโหลกสีดำออกไปกลุ่มควันหนาเหนอะกวาดไปทางหลินตง พื้นที่ถึงกับบิดเบี้ยวขึ้นมา แววตาหลินตงก็เคร่งขรึมลงเมื่อเห็นการโจมตีเชาหยูเขาปลดปล่อยคลื่นหยวนและคลื่นจิตเพื่อเตรียมห้ำหั่นกับศัตรู แต่แล้วสีหน้าเขาเปลี่ยนไปเมื่อพบว่ามิติตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยวจากนั้นร่างที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนก็ปรากฏตัวขึ้นยื่นมือออกมาพร้อมคลื่นหยวนทะลุออกมาข้างหน้าบทขยี้หัวกะโหลกนั้นระเบิดนั่นใครภาพที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลให้ท่าทีของชาวยูเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นโกรธฮ่าฮ่าสมาชิกจากสำนักเต่าชื่อว่าเจ้าเฉียน ชายชุดขาวปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าหลินตง สมาชิกจากสำนักเต่าจอมยุทธจากยอดสำนักมาถึงแล้วหรือหลินตงกับรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากสหายจากดินแดนซีเฉียนข่าวที่เกิดขึ้นในมิติโบราณแห่งนี้ส่งไปถึงยอดสำนักต่างๆในดินแดนตงเฉียนเรียบร้อยแล้วตอนนี้จอมยุทธจากยอดสำนักกำลังเร่งรุดมาที่นี่หากพวกเจ้ายังลังเลข้าเกรงว่าพวกเจ้าจะติดกับสั้นแล้วชายชุดขาวนั้นมองไปยังที่ห่างไกลและหัวเราะขึ้นอะไรนะเราถูกล้อมงั้นหรือการแสดงออกของกลุ่มเจิ้งจงนั้นเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำพูดนั้นพวกเขาหันหน้าไปทางเดียวกันและพบถึงการบิดเบี้ยวของมิติหลายจุดมองเห็นเงาร่างเรือนรางกำลังปรากฏขึ้นมาเมื่อดูจากลักษณะเสื้อผ้าแล้วเป็นสมาชิกของยอดสำนักทั้งหมด จอมยุทธจากยอดสำนักทั้ง8มาถึงแล้ว หลินตงก็เงยหน้ามองไปยังช่องว่างนั้น ความประหลาดใจเริ่มปรากฏนี่คือสมาชิกของยอดสำนักพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆขณะที่สายตาหลินตงกวาดมองไปยังช่องว่างมิติที่เปิดออกความประหลาดใจตอนแรกกลับเริ่มเปลี่ยนเป็นความตกตะลึงจนทำให้เขานั้นค้างไปเลยจุดที่ดวงตาเขาหยุดอยู่เป็นพื้นที่บิดเบี้ยวจุดหนึ่งตรงนั้นกลับมีเรือนร่างที่ยืนสง่างามอยู่ท่าทีเย็นชานั้นยังคงเหมือนเดิมหลิงชิงจู ตอนนี้สองมือหลินตงนั้นกำแน่นขึ้น พื้นที่มิติบิดเบี้ยวจนกลายเป็นอุโมงค์ตอนนี้ร่างคนนับสิบเดินผ่านเข้ามา ดวงตาหลินตงจับจ้องยังจุดนั้นกลุ่มที่เรือนร่างงดงามอยู่ตรงนั้น ร่างสะสวยอยู่ในชุดสีเขียวอ่อน กับเรือนร่างสูงโปร่งดูนุ่มนวลน่ารัก แม้จะอยู่ห่างออกไปยังเห็นผิวขาวราวหิมะ ผ้าแพรบางปิดใบหน้าแต่ยังเห็นเขาคงรูปใบหน้าชัดเจน เท้าเปล่าของนางเหยียบย่างบนดอกบัวสีเขียวราวกับเทพธิดาแห่งดวงจันทร์มาโปรดแดนมนุษย์ ภาพที่เห็นอยู่นี้ทำให้คนมากมายรู้สึกต่ำต้อยทันที ฉากนี้เหมือนกับเมื่อ4 ปีก่อนแต่ท่าทีเย็นชานางเพิ่มระดับไปอีก หลินตงตัวสั่นไปหมดขณะเงยหน้าขึ้นมองเขาข่มใจให้สงบโดยไม่รู้ตัวว่า4 ปีผ่านไปแล้ว ชายหนุ่มไม่ประสาต่อนนั้นเติบโตเป็นจอมยุทธห้าวหาญเขาเดินออกจากแคว้นระดับต่ำมาถึงสนามรบโบราณซึ่งเต็มไปด้วยอัจฉริยะรวมตัวกัน ท้ายสุดเขาก็ยืนอยู่เหนือทุกคนได้ เสี่ยวเตี้ยวนั้นกระตุ้นเตือนให้หลินตงเข้าร่วมสงครามร้อยแคว้นเพื่อได้รับการขัดเกลาเสี่ยวเตี้ยวรู้ดีว่าหลินตงนั้นเห็นด้วยส่วนหนึ่งมาจากคำพูดของหลิงชิงจูถ้าอยากตอบแทนเรื่องที่ข้าช่วยเหลือเจ้าค่อยคุยกันหลังจากที่เจ้ามีคุณสมบัติเข้าร่วมสงครามร้อยแคว้นก็แล้วกัน หลินตงหวังว่าคราวหน้าที่เจอกันเจ้าคงจะแข็งแกร่งขึ้นจอมยุทธที่แท้จริงไม่ได้ดีแต่พูดหรอกนะ เสี่ยวเตี้ยวเข้าใจถึงนิสัยของหลินตงเป็นอย่างดี เขานั้นรับฟังคำพูดของคนรอบข้างตามสถานการณ์แต่เห็นได้ชัดว่าหลินตงไม่อาจลืมคำพูดที่มาจากหญิงสาวคนแรกที่เขามีสัมพันธ์อันลึกซึ้งได้ แม้ว่าเหตุผลส่วนหนึ่งที่หลินตงยึดถือมาหลายปีก็คือการยกระดับความแข็งแกร่งและปกป้องครอบครัวอันเป็นที่รักแต่บางทีมีเพียงหลินตงที่รู้ว่าส่วนลึกในใจเขาถูกครอบงำด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายเขาไม่อยากถูกดูถูกจากดวงตาคู่นั้น แต่เขาก็รู้ถึงช่องว่างที่กว้างใหญ่ระหว่างสถานะของเขากับหลิงชิงจู หญิงสาวได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายดายขณะเขาต้องใช้ความพยายามและอดทนนอกจากนี้พรสวรรค์ของนางยังทำให้อัจฉริยะหลายคนหม่นแสงออกไป นางคือผู้ที่ได้รับพรจากสวรรค์อย่างแท้จริงแล้วการจะก้าวข้ามนางนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพียงแค่พูดออกมาหากไม่ใช่เพราะเหตุผลบ้าบอคอแตกที่เกิดขึ้นในสุสานโบราณหลินตงเชื่อว่าตนเองกับหลิงชิงจูคงไม่มีโอกาสได้พบเจอกันแต่บนโลกใบนี้ไม่มีคำว่าท่าเส้นขนานที่เคยเดินคนละเส้นแต่ตอนนี้กลับมาเดินอยู่ใกล้ชิดกัน จากนั้นหลินตงจึงอุทิศทั้งแรงกายแรงใจทั้งหมดเพื่อให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้นและคู่ควรกับนางหลิงชิงจูเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะชนะหลินอย่างเทียนในตอนนั้น แต่อัจฉริยะเปล่งประกายในตระกูลหลินก็ถูกหลินตงกำจัดไปแล้วหลินชิงจูเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีสิทธิ์เข้าร่วมประลองในสงครามร้อยแคว้นแต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าหลินตงคือผู้ชนะอย่างแท้จริงในสงครามร้อยแคว้นครั้งนี้และกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งสุดในการแข่งขันครั้งนี้ ตอนนี้หลินตงไม่ใช่คนไร้เดียงสาที่ไม่เคยเห็นโลกกว้าง ในสนามรบโบราณเขารู้ว่าแคว้นต้าเหยียนเป็นแคว้นเล็กๆและอ่อนแอ เขาเข้าใจแล้วว่าฐานะอย่างหลิงชิงจู มองอัจฉริยะจากแคว้นต้าเหยียนตอนนั้นด้วยสายตาอย่างไร และเขาเองก็ไม่กล้าแสดงความดีใจต่อหน้าหญิงสาวที่ฝากรอยแผลลึกไว้ในใจ สิ่งที่เขาต้องทำคือทำให้หญิงสาวเข้าใจว่าชายหนุ่มอ่อนแอในสายตานางตอนนั้นกลับสามารถแข็งแกร่งได้กว่านางในอนาคตอย่างแน่นอน โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ